คนซิลิน
มาคณะใด
กับสาวน้อย
สาวน้อยนี่เนาะ
อีปีอีเมียวเป็นนางเอกไหม
อ๋อ
เออ
เอาผัวให้เมียโอ้หาหาเมียให้ผัว
หาเมียให้ผัว อีเมียวมันเลี้ยว
<laughs> ผัวให้เมีย
อันนั้นโอ้ยยายยายนางละเห็นคนนางอยู่เทิงโกงไม้
แม่นบ่
หลายหลายเพิ่นละเหลียวเบิ่งนางว่าซั่นว่าละคนชิงลูกไปถามอีเหมียวเด้อแต่กินมันหันหน้าไปที่ไปทางพุ่น
เมียลัคนานั่นบ่
เออเหมียวขายหน้าล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
นางเอกเหมียวรักขายหน้าน่ะ
ลัค
แต่แต่กินมันเป็นนางเอกบัดนี้มันออกไปมันละว่าอันฝนลิ่นๆเนาะฝนลิ่นๆคนกับว่าหลายเด้มันเหลียวขึ้นไปเทิงโกงไม้มีแต่คนเบิ่งมันนางสับหลาบอยู่ว่าซั่นย้อนขาลงจากงาไม้นางละย่านซั่น
วัดนี้บ่
วัดนี่ล่ะวัดเนี่ยบัดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นจังได้ไปให้เขาพามันเข้าไปในเจดีย์เนี่ยยังมันสิมีเจดีย์หยัง
ครับ
พอพาไปไปเฮ็ดไปแต่ง
โอ้ นั่นล่ะพี่น้อง แนว แนวบ่เห็นครับ ไม่เชื่อ
แข็งเด้แข็งแข็งวัดอันนี้แข็ง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ วันนี้ ได้ข่าวได้คราวมาว่า
หมอลำเครื่องมันไฟห้างสองสามคณะแล้ว
แข็ง เออ
ว่ามันห้างแต่สาวน้อย
แม่นบ่ เครื่องปั่นไฟมานี่ร้างสองสามคณะแล้ว
บ่มีแนวเป็นตะเป็นกับเป็น
แม่น
ข้าวหนึ่งขันไปเบ้าปั๊บติดตึมโลดเออจมปากจมคอปั๊บติดตึมโลดบ่เป็นตะเป็นจะไม่ได้ของเขาก็บ่เป็นตะเป็น
แม่น
เห็นงานมาลอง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 อยู่แต่มอเตอร์เครื่องนี้เขาจะดูแลดีซ้ำ
เล่นอยู่ดีดีเนาะ
เออ
จะมาลำเรื่องแล้วแหม
คือว่าแบบว่าเขาจะเซฟมาดีเครื่องเนี่ยบ่ได้เคยเกิดปัญหากระตุกกระติกบ่มี
ครับ
ก็ยังมาอ้าวเอาแล้วเล่นกูแล้วว่าซั่นเขายังมาดังขนชิงลูกอยู่แต่ว่าปีนั้นมันเป็นตาย้านอีหลีเพราะว่าปีนั้นน่ะมันมันบ่ทันได้ดังครับปานทอดปีนี้
แม่นบ่
คนบ่ทันได้รู้จักสาวน้อยครับแล้วคนน้อยๆแหมเลี้ยวไปพอล้อมแหลมล้อมแหลมนี่นะแล้ววันนี้คือสภาพแล้วเหมียวมันเห็นเนาะมันก็สิเลี้ยวขึ้นเทิงโกโก้เนี่ยก็สินั่งส่วนรวดเลี้ยวพวกมันนั่นล่ะเลี้ยวเบิ่ง
อืม ครับ
มันจะสิเป็นลักษณะใดแหละแต่ว่าบอกเพิ่นว่ามันว่าเห็นน่ะนะแล้วมียิ่งเนาะ
เห็นหลาย เห็นหลายคน
เออแล้วบัดนี้เฮาสิย่างไปหยังมาหยังเนี่ยคันเขาไปอยู่หม้องมันคือจังเห็นคนอยู่ทางหลังวิบับวิบับวิบับนำเฮา
คนทางหลังวิบวับวิบวับเนาะ
เออ
เป็นระแวงระแวงเนาะ บ่
บ่ได้ระแวงเด้คือจังมีคนนำมานี่แหม
เป็นรู้สึกได้แม่นบ่อ๋อ
เออรู้สึกได้ว่าแต่ว่าบ่ได้ย้านแหมบ่ได้ย้านคือจังเพิ่นมาเบิ่งเฮาจังซี่นั่นล่ะความมันนั่น
ไว้ปีนั้นเนาะ ผมมาเนาะกับวง วง อั่น วงที่ ที่เคยอยู่เนาะ
วงอีพ่อ
แม่นวงอีพ่อ นั่ง ดึกดึกมานี่นั่งเงียบกริบ
เด้อ
ดึกดึกมานี่นั่งเงียบกริบเลย
เออ
ปีนั้นก็เครื่อง เครื่องปั่น เครื่อง
สังเกตบ่อย่าเบิ่งว่าสู่ฟัง
ปีนั้นเครื่องปั่นจั่งซี้ครับ
มันเป็นทางโค้งพร้อม
เออ
อีหยังก็สิแตกขึ้นมาอยู่นี่เบิด
แม่นบ่
เพิ่นก็สิมาเบิ่งเฮาจ้ะ
บ้านนี้ทางโค้งเนาะโค้งเป็น
แม่น โค้ง
โค้งบักคักเลย โค้งเป็นหักศอกเลย
อยู่ในวัดอยู่ในวัดนี่ก็เป็นทางโค้งพร้อม
ครับ แม่น บัดนี้ดึกดึกมาบัดนี้ทางหน้าเวทีนี่
นั่น
เห็นเป็นคืออั่นห่มขาวนุ่งขาวมานั่งเต็มอยู่ แต่ว่าบ่ปากบ่ติง
โตเบิงอยู่น้ำ
ปีนั้น
อยู่น้ำทักขัง
ทิปก็บ่ได้เงียบกริบเลยจนว่าจอดแจ้ง
โตเบิงทักขังตั้งอยู่ต่างหากมีมีหลักเสาไฟจากต้นบ่ทนละ
ลักเสาไฟบ่
บ่มีเออเงียบกิ๊บเลยไทยบ้านเขาเจ้ากับบ่กล้ามันรัวเรียหลังหาน
แม่นพี่น้องหลังร้านบ่มีคนเข้ามาเดะครับ แต่ว่าตีกันอยู่ถนนเต็มเอเหล่อยู่ แต่บ่กล้าเข้ามาหลังร้าน
ตีกันไปยัง ตีกันเขาหุ่มตีซุ่มไทยบ้านอื่นแต่ว่าซุ่มไทยบ้านนี่นั่นหันหน้าหาหมอลำอย่างเดียว
แม่นบ่ อืม
เออมีแต่ไทยบ้านเดียวเลย
ไทบ้านอื่นอยู่ข้างนอกเบิด
ไทยบ้านอื่นอยู่ทั้งนอก
แต่ว่าในสังกะสีในหยังนี่ไทบ้านสิหันหน้าหาหมอลำอย่างเดียว
หาหมอลำ
และที่สำคัญนั่ง
แต่ว่าคัน
นั่งเงียบเลยเนาะ
คันผู้ใดขึ้นมาแน่ยับยับปากดีเจอแท้คันมาวัดเนี่ยปากก็ขอบเจออีหลี
ครับ
ไปฉันกับว่าฉันพูดหนึ่งฉันก็ถือกันมาเขาแรก
เอ้า
จนมาได้พ่อหลอดมาเบา
ถูกพร้อมติ
เออฉันนั่งฉันลงจากตลกใจไปเลยฉันเลยเอาแวนหน่วยนี่แหละ
เออ
เออฉันเรียกกระดาษเปียกมาสิเซ็ตสิเซ็ตไล่เนื้อออกกันนะคือเป็นสีเท่าๆแม่คือจะกลมนะจ๊ะฉันเลยเอาขึ้นมาแยกเบื้องใหม่
เออ
พอเห็นมันก็เลยแลนไปหาพ่อหลอดเพิ่นก็เลยไปเบ้า
พ่อหลอดว่าจั่งใดบาด
พ่อหลอดก็เลยไปอุ้ยคนชิงลูกว่าสั่นเขาก็ไปเบ้าอยู่อยู่อยู่นี่เห็นบ่ถาดถาดขาวๆเขาเจ้าเอาถาดไปเฮี้ยนเบิดสุคนในบ้าน
อยู่นี่นะ เอาติ
เออ
อ๋อ เพิ่นมา
ถาด
ก็ลูกกับหลานเพิ่นติ
ก็สิว่าลูกหลานเพิ่นบ่บักนี่กูจังบ่เคยเห็นมันแม่นไผมันก็สิว่าเป็นคนท่วมๆแหมแต่สิว่าเป็นคนมันเป็นคนดอกแต่ท่วมๆแล้วก็ก้มสิแหมฉันได้แล่นซักออกมามาบอกซุมขายของนี่ไปหาทูบให้แน่ฉันบ่เสียเลี้ยงมื้อนี้พร้อมเด้ซ่าฉันเป็นคนบ่เสียเลยสิ่งที่บ่เห็น
แม่นบ่ แม่นบ่ เอ้า ก็บ่เห็นก็บ่เชื่อ ถ้าบ่เจอกับตัวก็บ่เชื่อ
ผีก็บ่เสีย ดวงก็บ่เสียอีหยังฉันสิเป็นคน
ครับ
ฉันจะเป็นคนเสียเจ้าของหลาย
ครับ
แต่ว่าบ่ลบหลู่
ครับ
บัดนี้ก็เลยเห็นนั่นล่ะฉันก็เลยบอกพ่อหลอดไปเว้า
เห็นหว่าง หว่างแลงคือ โอ้ ว่าตลกอยู่เนาะ
หลังจากตลกแล้ว
หลังจากตลกแล้ว
บัดนี้ก็เลยมานั่งตา
มันเที่ยงคืนตินั่น
เออมานั่งมันเป็นใจบ่ดีเป็นเป็นเป็นคือจังมีหยังมาตอมเชียงไฟมา
บ่แม่นเที่ยงคืน บ่แม่นเที่ยงคืนน่ะ สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ล่ะ
เออเปิดจังเชียงไฟมาต่ำฉันนอนนั่นต่ำเขาว่าแม่เครื่องปั่นไฟสู้กันตนบ่ถือคนว่าซั่น
อุ๊ย เพิ่นถอดออกก่อน
เออ
ใครต่อเพิ่นได้ อั่น ซ่อมได้ไว
เขาเจ้า
ถือว่าไว
โตไทยบ้านเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเขาว่าวัดนี่แฮง
แรง ผมมาชุดที่แล้วก็
วัดอยู่กลางบ้านเนาะธรรมดา
เป็น เออ
งาน บ้านอะไรกันทางโค้ง
เออ ไปใส่บาตรนี่ ฮะ นี่แหละครับพี่น้อง เรื่องบ่เป็นตา มันเป็นเรื่อง เอ่อ เรื่อง เอ่อ ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะครับ เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง เหลือเชื่อนะครับ เป็นเรื่อง เอ่อ ความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้อง เนาะครับ แต่ว่า ที่นี่นะครับ คือ ก็คือไม่ได้ลบหลู่หรือไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือ พ้อกันหลายนะครับ บ่แม่นแต่ บ่แม่นแต่คณะเฮาคณะเดียวพี่น้อง คณะอื่นก็พ้อ นะครับ คือคณะที่ผมเคยอยู่ก็พ้อ นะครับ นี่ กกไม้ใหญ่ก็หลายครับพี่น้อง อีหลี และเป็นปราสาท และเป็นวัดที่มีปราสาทเก่าแก่นะครับ อายุเป็น อายุเป็นพันๆปีเลยนะครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ด เขา เพิ่นเฮ็ดข้างนอกครอบไว้ นะครับ ปราสาทเป็นอายุพันๆปีเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็นี่แหละครับพี่น้อง เอาบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเด้อครับ สำหรับผู้เชื่อก็ เอ่อ ก็มาแชร์ประสบการณ์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนน้องช้างนี่เชื่อ เพราะว่าเคยเจอ บ่แม่นเจอเทื่อเดียว เจอดู๋พร้อมนะครับพี่น้อง ยามเดินทางไป แสดงจั่งซี้นะครับ เวลานอนเวลาหยังจั่งซี้ เจอนะครับ เจอนะครับ กลางวันก็เจอนะครับ อีหลีพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว กลางคืนถ้าหม้องใดมัน เราคิดว่ามีก็มีอีหลี มันรู้สึกได้นะครับพี่น้องอีหลี สำหรับคนที่มีเซนส์ สำหรับคนที่มีเซนส์นะครับพี่น้อง อีหลี เนาะครับเนาะ มื้อนี้เราเล่นอยู่ รัตนบุรีสุรินทร์นะครับ พี่น้อง ฝั่งสุรินทร์นี่สิเป็นอะไรที่แบบว่า แรง นะครับ นั่น คันเว้าฮอดไฟดับโลด เว้าฮอดไฟดับโลด นะครับพี่น้อง ก็ บ่เชื่ออย่าลบหลู่ครับพี่น้องครับ เนาะครับเนาะ ก็เว้าหยังผิดหยังพลาดไปก็ขออภัยครับ เนาะครับเนาะ เว้าหยังผิดพลาดไปก็ขออภัยครับพี่น้องครับ เนาะครับ บ่ได้ตั้งใจสิลบหลู่หรือบ่ได้ตั้งใจสิอิหยัง เด้อพ่อเด้อ นะครับ เดี๋ยวให้น้องไป เดี๋ยวน้องไปต่อไฟก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าไฟมาจักคราวก่อนพี่น้อง ตกใจเบิดอยู่ซื่อกระดับสวัสดีครับ อันนี้น้องอะไรเอ่ย
หยกค่ะ
น้องหยก นี่แหละครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ